คุณแม่ต้องพูดค่ะเพราะว่าคุณแม่เป็นผู้หญิง
หืม
คุณแม่ต้องพูดค่ะเพราะว่าคุณแม่เป็นผู้หญิง
อืม
บอกเป็นผู้ชายบอกต้องพูดครับ
เหรอ
ใช่ผู้หญิงต้องพูดค่ะ
อืม หืม
ค่ะ
ต้องพูดว่าไงนะ
ค่ะ
หืม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเปิดพูดว่าไงครับ
ครับ
อืม
บีบบอบีบบอ บีบบอ แม่ฝุ่นจะลงหล่นลงมาไหมอ่ะ
หล่นแน่ถ้าเกิดโปรดไปโดนมันอะ
ถ้าแบบไปจับขบวนเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าปวดนอนแบบนั้นไม่หล่นเหรอ
นี่หล่นแต่ถ้าเกิดเท้าไปโดนหล่นค่ะ